สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกาย HIIT workout 20 นาทีนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดัมเบล แล้วก็ kettlebell แล้วก็เสื่อโยคะนะคะ ใครที่ไม่มี kettlebell ก็ใช้ดัมเบลได้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย 20 นาทีนะคะ โอเค ไปเลย
ค่ะเรามาเริ่ม warm up ร่างกายกันก่อนนะคะ โดยการยืดหัวไหล่ ยืดแขน แล้วก็ยืดขา ยืดลำตัวนะคะ เพื่อเป็นการบอกร่างกายว่าเราจะออกกำลังกายแล้วค่ะ แล้วท่าแรกนะคะจะเป็น high knee ส่วนใครที่ไม่ได้ ก็ให้เดินเหยาะๆแบบนี้แบบมาร์ชนะคะ ถ้าใครได้ก็เป็น high knee เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ดัมเบลคู่นะคะ โดยจะเพิ่ม heart rate นิดนึง ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์แบบนี้มานั่งแบบนี้ก็จะใช้เป็นโต๊ะยาวหรือบันไดที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นดัมเบล step up ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น kettlebell swing นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า push up แล้วก็ half burpee นะคะ half burpee ในที่นี้ก็คือทำแบบนี้นะคะ วิดพื้นไปแล้วก็ขึ้นมายืนแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกระโดดนะคะสำหรับคนที่ไม่ไหวนะคะ ไม่ต้องกระโดดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ดัมเบลนะคะ โดยการอุ้มแบบ Goblet Squat นะคะ แล้วก็เตะขาไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ขาด้านในพร้อมกับต้นขาด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ก้นด้วยค่ะ ต่อไปเราก็ทำ Kettlebell Swing เหมือนเดิมค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่ม Heart Rate นะคะ ระหว่างเซตค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะใช้ดัมเบลในการบริหารท้องนะคะ โดยจะเริ่มจากนำดัมเบลไปหลังศีรษะแบบนี้นะคะ แขนเหยียดตรงนะคะ แล้วก็ชันเข่า แล้วก็ดันตัวเองขึ้น แขนเหยียดตรงแบบนี้ในจังหวะที่ขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นการบริหารท้องนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ให้แค่ทำเป็น High Knee หรือ March แทนนะคะ ท่านี้เรียกว่า Knee Tuck นะคะ จะมีแรงกระแทกนิดนึง แต่ถ้าใครอยากทำก็ให้เอาน้ำหนักนะคะ ลงที่ปลายเท้าไม่ใช่ส้นเท้านะคะ เอามาดูด้านข้างค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะบริหารแขนนะคะ เราจะทำทีละข้างก็ได้ค่ะ แบบนี้ หรือจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้ค่ะ แต่ตัวเราจะต้องนิ่งไม่โยกนะคะ อันนี้ก็จะได้ไหล่ด้านข้างนะคะ ถ้าใครเหนื่อยนะคะ ก็ให้พักจิบน้ำนะคะ หรือพักสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ heart rate ลงนิดนึงนะคะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นการบริหารหัวไหล่เหมือนกัน เราจะใช้ดัมเบลอันเดียวนะคะ จับทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ เราจะเริ่มโดยการที่แยกปลายเท้า squat ก่อนนะคะ ดูการจับดัมเบลนะคะ แบบนี้ทั้งหัวทั้งท้าย แล้วก็ squat แล้วก็พร้อมกับดันหัวไหล่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ท่านี้ก็จะได้ต้นขาด้านหน้าก้น แล้วก็หัวไหล่พร้อมกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิดพื้นนะคะ ถ้าใครไม่ไหวนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นให้วิดพื้นแบบตั้งเข่าแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ต้อง เกร็งมากค่ะ เกร็งลำตัวมาก แต่ถ้าใครเก่งแล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราเริ่มเมื่อยหัวไหล่นะคะ ก็ให้ยืดลำตัวแบบนี้นะคะ ดันสะโพกไปข้างหลังค่ะ แขนเหยียดตรงนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันต่อเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นการบริหารหลังแขนนะคะ เราจะยืนนะคะ 45 องศาแบบนี้นะคะ แขนเห็นไหมคะ สังเกตว่าจะไม่เลยลำตัวไปนะคะ จะขึ้นมาที่หน้าอกนะคะ แล้วก็จะไปด้านข้างแค่ในระดับตัว 45 องศานะคะ อันนี้จะบริหารหลังแขนนะคะ ท่าต่อไปนะคะ High knee ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะใช้ Step Up แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น Dumbbell Step Up Side Kick นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นโต๊ะยาวที่มันดูมั่นคงหน่อยค่ะ เราทำด้านหนึ่งแล้ว แล้วเราก็มา High Knee ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเลื่อน step up หน่อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากล้องค่ะ โอเค แล้วเรามาทำอีกด้านหนึ่งต่อกันเลยนะคะ โอ้ยมันเหนื่อยมาก High knee ต่อเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะ side bend นะคะ ท่านี้จะได้ท้องนะคะ ถ้าใครไม่มี kettlebell ก็ใช้ดัมเบลก็ได้นะคะ ก็คือยืนถือดัมเบลหรือ kettlebell ข้างหนึ่งนะคะ แล้วเริ่มจากการที่ ดันศีรษะนะคะ ไปด้านตรงข้ามก่อนลงไปให้สุด แล้วค่อยดึงขึ้นมาให้สุดค่ะ ท่านี้จะได้ ท้องด้านข้างก็คือตัว core muscle นะคะ core muscle เราจะแข็งแรงมาก แล้ว high knee ต่อเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ โอ้ยเหนื่อยมากเลย
ค่ะวันนี้ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้เป็นแบบว่า total body นะคะ ลองทำกันดูที่บ้านค่ะ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ถ้าใครเหนื่อยก็พักระหว่างเซตได้ค่ะ หรือว่าถ้าไหนหนักเกินไปก็ ไม่ต้องกระโดดก็ได้ค่ะ ถ้ามีพักอาจจะแบบว่าแค่นั่งแล้วก็ยืนขึ้นก็พอค่ะ โอเค ไว้มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ